ระวังโดนปิด Facebook ถ้าคุณทำสิ่งนี้ เพื่อนๆคนใหม่ที่เชื่อมต่อ Facebook กับ ไอ จี แล้วไม่เคยเข้าไปเล่น ไอ จี เลย ระวังเราจะโดนปิด ไอ จี และ Facebook ของเราที่เชื่อมต่ออยู่อาจจะโดนปิดไปด้วยนะคะ
เข้ามาที่ ไอ จี ของเรา แล้วแตะเข้ามาที่โปรไฟล์ของเราตรงด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็แตะเข้ามาสามขีดด้านขวาบน แตะการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เข้ามาที่ศูนย์บัญชี แล้วเข้ามาที่บัญชีตรวจสอบบัญชีของคุณ แล้วมันจะมีบัญชีของ Facebook นะคะ ให้เราแตะลบออก คุณแน่ใจหรือว่าต้องการนำคนนี้ออกจากศูนย์บัญชี ให้เราแตะลบออกนะคะ ให้เราแตะดำเนินการต่อค่ะ เสร็จแล้วคุณต้องสร้างรหัสผ่าน แตะไม่ใช่ตอนนี้นะคะ แล้วเราก็แตะเข้าไป หากต้องการลบบัญชีของคุณให้เสร็จใช่ไหม แตะใช่ เสร็จแล้วบัญชีก็โดนลบออกไปแล้วนะคะ เราก็แตะคำว่าตกลง นี่ก็จะเป็นการยกเลิกบัญชี เฟซบุ๊กกับ ไอ จี เนาะค่ะเนาะ ไม่ให้เชื่อมต่อกัน เพราะว่าถ้าเราโดนลบ ไอ จี บัญชีที่เราเชื่อมโยงกับ Facebook ก็จะโดนลบไปด้วยนะคะ เราเชื่อมโยง ไอ จี กับ Facebook อันไหนเราก็จะโดนลบ Facebook ที่เชื่อมโยงไปด้วยค่ะ ทีนี้พอเรายกเลิกเสร็จแล้ว Facebook เราก็เล่นได้ตามปกตินะคะ แล้วก็ ไอ จี ก็เล่นได้ตามปกติค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ
ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ กดใจคอมเมนต์แชร์ให้พี่เก๋ด้วยนะคะ คนใหม่กดติดตามเพื่อรับเทคนิคดีๆได้เลยค่ะ